ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติผมใส่รุ่นอื่นที่ไม่ใช่ Nike จะเป็นสองสี่ห้านะครับผมเท้าบานนะแต่เมื่อผมมาปรับใส่ Nike นะครับผมผมจะต้องใส่ตัวสองห้าศูนย์ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเป็น จี ที เนี่ย จี ที นี่ไซส์จะแปลกจากเจ้าอื่นหน่อยนะครับ ตัวนี้สองห้าศูนย์นะครับ จี ที ตัวนี้ไม่มีแผ่นแปะนะครับไซส์เทียบเท่ากับ Nike ตัวอื่นเลยเท่า Mercurial นะครับผมความยาวอะไรขนาดกว้างใกล้เคียงกันหมดนะครับแค่ว่าตัว จี ที จะมีตัวนี้แบะออกนะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ไซส์สองห้าศูนย์เหมือนกันแต่เทียบเท่ากับ Nike รุ่นอื่นนะครับจะเป็นสองห้าห้านะครับไซส์มัน over เพราะแผ่นแปะน้ำหนักสองคู่นี้เท่ากันนะ นะครับเท่ากันเลยแต่ผิดตรงที่ว่าตัวนี้มีแผ่นแปะนะครับทำให้ ความกว้างของ upper มันใหญ่ขึ้นนะครับผมมันกว้างขึ้นเพราะอะไรนะครับถ้าถอดแผ่นแปะออกตัวนี้นะครับจะเทียบเท่ากับไซส์คู่นี้เลยถอดแผ่นแปะแล้วประกบพื้นใหม่นะครับผมเพราะว่าพื้นไอ้เพราะตัว upper เนี่ยได้ลงต่ำลงไปแล้วส่วนพื้นหน้ายกขึ้นครับยกขึ้นทำให้ช่องพื้นที่ของ upper เนี่ยจะแคบลงครับผมจะให้กระชับคล้ายๆกับตัวนี้นะครับในรุ่น จี ที ตัวนี้กระชับสุดนะครับ จี ที สอง นะครับกระชับสุดตัวนี้สองห้าศูนย์ผมถือว่าพอดีนะครับผมผมถือว่าพอดีแต่ปลายเท้าต้องบอกก่อนว่า จี ที เนี่ยจะยาวกว่าปกตินะครับจะยาวกว่าปกติรุ่นอื่นนะครับ จี ที ผมใส่ตัวนี้สองห้าศูนย์นะครับผมใส่ให้ดูก่อน สองห้าศูนย์ปลายเท้านะครับ จะเหลือประมาณอ่าเกือบหนึ่งเซนนะครับผม ผมจะเหลือประมาณประมาณหนึ่งเซนนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับ ประมาณหนึ่งเซน นิดๆนะครับผมอ่าตัวนี้สองห้าศูนย์นะ แล้วผมใส่สองสี่ห้าได้ไหมถ้าเป็น จี ที จี ที ผมปรับใส่สองสี่ห้านะครับรุ่นนี้นะไม่มีแผ่นแปะนะ นะครับ ผมดูนะครับว่าใส่ได้ไหม อ่า อืม ดูนะครับ จะใส่ยากเพราะมันมีตัวหุ้มไอ้เกาะไอ้ข้อสูงขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ สองสี่ห้าตัวนี้ นะครับ ปลายเท้าเหลือประมาณสัก ครึ่งเซนครับผมประมาณครึ่งเซนนะครับผมซึ่งไซส์เท่ากับ Adidas ที่ผมใส่เลยสองสี่ห้านะครับหรือสองห้าศูนย์ย้ำว่า Nike ตัวอื่นผมใส่สองห้าศูนย์นะแต่ถ้าเป็นตัว จี ที เนี่ยพอมาปรับใส่ตัวนี้เท่ากับไซส์สองสี่ห้านะครับนี้สองสี่ห้านะครับถือว่าพอดีเลยสำหรับผมนะเหลือประมาณครึ่งเซนนะครับความกว้างนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้ย้ำว่าคนเท้าบานสามารถใส่ได้ครับเพราะ จี ที มันจะมีผิวสัมผัสนิ่มมันสามารถแบะออกได้ด้วยครับผมอ่า ถ้าเกิดคนเท้าเรียวถามว่าลดไซส์ไหมต้องอยู่ที่ความยาวของปลายเท้าด้วยนะครับผมจริงๆตัวเนี้ยจริงๆสามารถยืดได้อีกนะครับผมอ่า คนเท้าเรียวลดไซส์ได้ส่วนคนเท้าบานใส่ตรงไซส์หรือ อาจจะใส่ตรงไซส์ลดไซส์ก็ได้ครับอยู่ที่ความกว้างของเท้าไม่เหมือนกันนะครับแต่พอมาดูคู่นี้นะครับผม อันนี้สองสี่ห้า สองห้าศูนย์ผมใส่ได้ตัวนี้จะเหลือประมาณหนึ่งเซนปลายเท้าส่วนตัวนี้เหลือประมาณครึ่งเซนนะครับผมแต่พอมาดู จี ที ตัวนี้นะครับสองสี่ห้าตัวนี้นะของรุ่นกันดั้มมีแผ่นแปะ ตัวนี้นะครับจะขนาดเท่ากับไนกี้รุ่นอื่นเลยนะครับผมใกล้เคียงกับตัว Mercurial ครับผมอ่าใกล้เคียงกับ Mercurial เลยสองสี่ห้ากับสองห้าศูนย์ใกล้เคียงกันเลยครับนะครับย้ำว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับสองสี่ห้าของแผ่นแปะเทียบเท่ากับตัว จี ที ตัวเนี้ยสองห้าศูนย์นี่ไซส์เท่ากันนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะครับผมใส่ให้ดูตัวนี้นะสองสี่ห้านะครับผม ปลายเท้าจะเหลือประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันครับ อันนี้ผมใส่ถุงเท้าหนาด้วยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ อ่านะครับผมถือว่าโอเคเลยเหลือประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เหมือนกันปลายเท้าแต่ละคนยาวไม่เท่ากันนะครับซึ่งสองสี่ห้าของรุ่นแผ่นแปะนะครับผมจะเท่ากับตัวสองห้าศูนย์ของ จี ที ที่ไม่มีแผ่นแปะตรงนี้เท่ากันเลย Mercurial เท่ากัน นะครับผมเห็นไหมครับสองสี่ห้าเป็นอ่าตัวนี้สองสี่ห้าเนี่ย คนเท้าสองห้าศูนย์ใส่ได้นะครับผมใส่ได้เลยทุกมีแผ่นแปะแต่ถ้าเกิดตัวมีแผ่นแปะตัวสองห้าศูนย์ขึ้นมาตัวกันดั้มนี้นะครับผมมันจะก็จะดูเหมือนโอเวอร์เป็นสองห้าห้าไปนะครับผมคนเท้าสอง อ่าคนเท้าสอง สองห้าห้าสามารถมาใส่สองห้าศูนย์ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ยังแต่ครั้นี้เพื่อชัวร์นะครับผม ตัวนี้รองท็อป รองท็อปรุ่นกันดั้ม นะครับผม ตัวนี้สองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์รองท็อปรุ่นกันดั้ม แผ่นแปะมันจะบางหน่อยซึ่งแผ่นแปะบางเนี่ยจะมีผลต่อการใส่ไซส์สองห้าศูนย์เท่ากับตัวสองห้าศูนย์ตัวนี้เลยเท่ากันเลย นะครับสองห้าศูนย์ตัวกันดั้มตัวรองท็อปนะครับเท่ากับตัวท็อปไม่มีแผ่นแปะนี่ไซส์เท่ากันเลยครับผมเท่ากันเลยสองห้าศูนย์รองท็อปสองห้าศูนย์ตัวท็อปแล้วก็สองสี่ห้าตัวกันดั้มสามตัวนี้ไซส์เท่ากันหมดครับรวมถึงตัว Mercurial ด้วย ตัวนี้เหมือนกันครับ เออจะเท่ากันหมดเลยครับความยาวเห็นไหมครับ จี ที มันจะผิดเพื่อนนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นะครับว่าเป็นยังไงอ่าดู สองห้าศูนย์รุ่นตัวรองท็อปหน้าใสมากครับแต่ผิวสัมผัสจะบางหน่อยนะครับผม หน้าหน้าใสผมกำลังหาซื้อเหมือนกันนะรุ่นกันดั้มนะ อ่าโอเคนะครับใกล้เคียงกันเลยประมาณเซนนิดๆเหมือนกันนะครับผม กำลังพอดีครับผมบอกเลยกำลังพอดีนะครับนี่นี่สองห้าศูนย์ตัวรองท็อปสองสี่ห้าตัวท็อปนี่เท่ากันแล้วนะแล้วก็สองห้าศูนย์ตัวท็อปรุ่นไม่มีแผ่นแปะเท่ากันเห็นไหมครับผมเท่ากันแล้วแล้วก็อะไรอีกตัว Mercurial อันนี้ก็สองห้าศูนย์เท่ากันหมดครับเห็นไหมครับ เออให้ดู ทั้งหมดนี้ผมวิเคราะห์ในมุมช่างและผู้ใช้งานจริงนะครับ สามารถแนะนำกันได้นะครับ ผมซ่อมสตั๊ดนายถั่วสอนซ่อมรองเท้าขอบคุณมากครับ